นะครับ ยังมีความสามารถนะครับประสบการณ์ทางทางการเกษตรนะครับ เท่าที่ฟัง <laughs> พี่มาก็คือมี อาชีพเกษตรมีประสบการณ์ทางการเกษตรนะครับก็ จัดว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญ เกษตรคนหนึ่งนะครับเพราะว่ามีผลงานที่ ได้ทำเอาไว้อย่างเช่นยางพาราแล้วประวัติก็เคยทำอ้อยทำมันทำอะไรมามากนะครับ ทีนี้ ทางผมเป็นนักวิจัยนะครับ ดร.Gon Sukkasem นะครับจบ จากเกษตรศาสตร์ Bangkhen นะครับ ก็เกี่ยวกับ ปฐพีวิทยาเกี่ยวกับ พืชดินน้ำ ปุ๋ยนะครับก็ มีสวนทดสอบอยู่ที่อุตรดิตถ์นะครับ ได้มีการปลูกทุเรียนไปแปดสิบไร่นะครับมียางพาราประมาณสองร้อยไร่นะครับ และมีมะม่วงนะครับ ประมาณ เกือบร้อยไร่นะครับก็ได้ทำทดลองมาแล้วพืชไร่ต่างๆก็ได้ผลนะครับจากงานวิจัยของผมเองนะครับ RD สองห้าหนึ่ง เป็นสารสกัดจากผลิตภัณฑ์ผึ้ง นะครับอยู่ในรูปของกรดอะมิโนนะครับ มีอนุภาคเล็กทำงานระดับเซลล์นะครับ ก็จะไปกระตุ้นทำให้การสังเคราะห์แสง ของใบพืชดีขึ้น แล้วก็พอละอองตกลงมาก็ทำให้ต้นสะอาดนะครับ ตกลงไปในพื้นดินก็ทำให้ดินแตกตัว ทำให้รากดูดซึมได้ดีขึ้นนะครับ โดยรวมแล้วก็เพิ่มมวลให้ พืชมีน้ำหนัก เกี่ยวกับยางพาราก็เกี่ยวกับ ความ คุณภาพของยางนะครับก็จะมีเนื้อยางที่เยอะขึ้นแล้วก็สุขภาพแข็งแรงดีก็มีการไหลอย่างต่อเนื่อง ใบต่างๆก็จะไม่เป็นโรคใบเน่านะครับหรือว่า ไฟทอปธอรานะครับอันนี้ก็เป็น สาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผลผลิตลดลงนะครับตัวนี้ก็จะช่วยทำให้ ยางพาราไม่เป็นโรคด้วย นอกจาก ยางพาราแล้วพืชอื่นก็คล้ายกันนะครับก็จะช่วย ประสิทธิภาพในการสังเคราะห์แสงประสิทธิภาพในการดูดซึม ดูแล ต้านทานโรคและแมลงนะครับ พอดี ท่านประธานเขาเชิญ มา ทดสอบนะครับ ทุกแบบนะครับไม่ว่าโดรนหรือจะใช้เป้สะพายหลัง ก็จะจะ ถังถังสะพายหลังนะครับพ่นที่หน้ายางนะครับหรือจะใช้โดรน ขึ้นขึ้นพ่นด้านบนนะครับก็จะได้ผลเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวถามความในใจความเห็นสักนิดหนึ่งครับและแนะนำตัวสักนิดหนึ่งนะครับว่าเออทำไมเออ มีอะไรอะ มีแรงจูงใจอะไรจึง เชิญ RD สองห้าหนึ่ง นะครับ ให้มาใช้ในสวนครับ
ครับก็ขอสวัสดีนะครับผมจำรัสคำรอดนะครับ ก็วันนี้ ก็มีมีหลายอาชีพเนาะทีนี้ก็เลย มีเพื่อนแนะนำนะครับให้มาเจอ
ครับ
ดร.Gon Sukkasem นะครับว่าเอ่อเป็น เอ่อ เป็น
นักพัฒนาส่งเสริมการเกษตรเนาะ
อะไร อ่า ครับเอ่อเป็นนักพัฒนาส่งเสริมการเกษตรมาก่อนเนาะทีนี้ก็มีการพูดคุยกันก็ก็มีเจอผลิตภัณฑ์
<laughs>
ดีๆตัวหนึ่งนะครับคือ เอ่อ RD สองห้าห้าหนึ่งนะครับตัวนี้ก็เห็นว่าใช้แล้วมีประสิทธิภาพมากนะครับก็ผมในชาวสวนคนหนึ่งนะครับก็เลยอยากจะมาทดลองใช้นะครับถ้าดีก็จะบอกต่อนะครับเพราะฉะนั้นการที่ที่เราจะใช้เราก็เลยทดลองสวนยางของตัวเองก่อนนะครับในในจำนวนที่ที่วันนี้ก็เลยให้ทีมงานของท่านดร.กรเนี่ยได้ได้มาได้ได้มาทดลองฉีดพ่นใบยางดูนะครับแล้วก็จะมีข้อเปรียบเทียบนะครับจากการแปลงที่เราเราได้ทดลองกับแปลงที่เราไม่ได้ทดลองนะครับก็ระยะเวลาก็ประมาณทดลองประมาณยี่สิบวันได้ เนาะ
ยี่สิบเอ็ดวัน
อ่ายี่สิบเอ็ดวันนะครับมันก็ก็จะเริ่มเห็นผลในการความเปลี่ยนแปลงของน้ำยางที่ที่ออกมานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นวันวันแรกนะครับที่ที่ผมได้เปิดใจนะครับให้ให้มีการทดลองเอ่อเอา RD สองห้าห้าหนึ่งมามาเข้ามากับ เอ่อเพิ่มประสิทธิภาพกับต้นยางของของของผมเองนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวลองทดสอบดูนะครับถ้าดีแล้วเดี๋ยวก็ผมจะช่วยบอกต่อนะครับให้ให้ เกษตรกรได้มีผลิตภัณฑ์ดีๆใช้นะครับครับขอบคุณครับ
ก็เอ่อนอกจากการเกษตรแล้ว เอ่อ อยากทราบเหมือนกันว่าบทบาทเอ่อทางอสมทำทำงานเอ่อยังไงบ้างครับเชื่อมโยงเครือข่ายยังไงครับ
ครับก็ก็ในเรื่องของเอ่อการเป็นอสมนะครับก็ทำงานด้วยจิตอาสานะครับก็ดูแลชาวบ้านอสมหนึ่งคนดูแลสิบหลังคาเรือนถึงสิบห้าหลังคาเรือนนะครับควบคุมทั่วประเทศทุกพื้นที่ทุกหมู่บ้านนะครับทีนี้ก็ก็คนเหล่านี้ก็เป็นคนที่เสียสละนะครับทำด้วยจิตใจทำทำงานด้วยคุณงามความดีนะครับไม่ได้เรียกร้องผลตอบแทนอะไรนะครับตรงตรงนี้ก็ก็ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำอย่างไรให้คนในสุขภาพชุมชนมีสุขภาพกายใจดีนะครับก็ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่เป็นคนที่นอนป่วยติดเตียงหรือเอ่อไม่คิดฟุ้งซ่านไม่เป็นโรคสุขภาพจิตนะครับตรงนี้ก็ถือว่าพี่น้องอสมของเราเนี่ยช่วยช่วยงานของกระทรวงสาธารณสุขได้เยอะมากนะครับที่ที่เราได้ดำเนินการมาเอ่อสี่สิบสองปีแล้วนะครับตรงนี้ก็เป็นความประสบความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งของพี่น้องอสมเรานะครับที่ช่วยกันทำงานมานะครับก็ขอบคุณอสมทุกท่านนะครับที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจเสียสละงานเพื่อสังคมนะครับ
ครับก็ มีความสำคัญนะครับสำหรับสุขภาพของมนุษย์นะครับ นอกจากจะเป็นพวกยาแล้วก็ยังเป็นพวกอาหารนะครับ การเกษตรผลิตอาหาร ผลผลิตทางการเกษตรนะครับ เลี้ยงดู ประชาชนหรือว่าประชากรนะครับ ไม่ว่าในประเทศไทยหรือต่างประเทศนะครับ ก็มีส่วนสำคัญ อาหารก็เป็นพื้นฐานที่จะไปบำบัดรักษาโรคแล้วก็หรือ บำรุงสุขภาพให้ดีนะครับ ถ้าอาหารไม่ดีก็อาจจะ ป่วยไป เป็นภาระนะครับ เป็นภาระต่อ ภาคสาธารณสุขนะครับก็จะ มีงบประมาณทางยามาก ทำให้ ประเทศชาติเสียดุลการค้า หรือว่า เสียค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้า RD สองห้าหนึ่งนะครับ จะไปเข้าไปช่วย ทำให้คุณภาพอาหารทางการเกษตร สะอาดปลอดภัย แล้วก็ทำให้คุณภาพดีขึ้น เป็นสาเหตุทำให้ สุขภาพร่างกายของประชาชนนะครับ แข็งแรงขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นช่องทางหนึ่งนะครับ เป็นการช่วย สุขภาพ โดยตรงนะครับ เพราะว่าคนทานทุกวัน <laughs> ทานผัก ปลอดอะไร ไม่ไม่ไม่ปลอดภัย ฉีดยาเข้าไป หรือใส่ปุ๋ยเคมีเยอะเกินไปทำให้ผักขมแล้วก็ เป็นสาเหตุทำให้ป่วย นะครับ ก็ นอกจากจะใช้กับยางพาราครั้งนี้แล้ว ก็อาจจะไป ทางอื่นได้
ครับผม
นะครับ
ครับ
อาจจะเป็นประโยชน์ต่อ ผู้ที่ปลูกผักปลูกข้าวปลูกข้าวโพดอาหารสัตว์ปลูกข้าวโพดหวานพืชไร่อ้อยมันสำปะหลังต่างๆก็จะไป แตกลายออกไปได้หมดนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณ ที่ทางคุณจำรัสนะครับที่ มีการเปิดใจหรือว่า เริ่มโครงการทดสอบในครั้งนี้นะครับ ก็หวังว่า จะเป็นประโยชน์ต่อ คุณจำรัสเองแล้วก็ เพื่อนๆอสมหรือ เกษตรกร ที่สนใจ ดูอยู่ หรือเป็นคนละแวกนี้นะครับก็แวะเวียนเข้ามาดูด้วยดูด้วยตานะครับก็ติดต่อพี่เข้ามาก็มามาดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ ยี่สิบเอ็ดวันก็สามารถที่จะรู้บ้างแล้ว แต่แต่จะให้ดีอ่ะก็ต้องต่อเนื่องนะครับ เป็นสาม สามเดือนปีหนึ่งนะครับยางยางที่สวนผมนั่นปีหนึ่งนะครับ
อ๋อ
ปีหนึ่งจะจะจะเห็นผลนะครับ
ครับ
อ่า ท้ายสุดก็ พี่จำรัสมี อะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ครับก็ก็ ก็ต้องขอบคุณทางทีมงานเอ่อทางดรกรนะครับที่ที่วันนี้ได้มาลงพื้นที่นะครับแล้วก็ใช้โดรนได้บินให้ให้ปุ๋ยทางใบนะครับก็เป็นเป็นนวัตกรรมอีกตัวหนึ่งนะครับที่ที่ทำให้เรามีความตื่นตัวแล้วก็ใช้เรื่องเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากขึ้นนะครับตรงตรงนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่ดีนะครับก็ก็
ครับ ครับ ครับ
ก็เดี๋ยวเราจะได้ทดลองทดลองใช้นะครับแล้วก็ดีก็จะบอกต่อนะครับแล้วเพื่อพี่น้องเกษตรกรพวกเรานะครับจะได้จะได้ลดต้นทุนนะครับในการใช้ใช้ปุ๋ยยาฆ่าแมลงนะครับพวกนี้นะครับโดยเฉพาะเอ่อ
ครับ
เอ่อสาร RD สองสองห้าหนึ่งเนี่ยก็ไม่ใช่เฉพาะยางอย่างเดียวนะครับ
ครับ
สวนทุเรียนเงาะลำไยเอ่อพริกผักเอ่อผลไม้อื่นได้ได้ได้ทุกชนิดนะครับตรงนี้ที่ที่ท่านดรได้พิสูจน์มาแล้วนะครับแล้วก็เห็นผลมาจาก การบอกเล่าแล้วก็เห็นของจริงนะครับตรงนี้ก็ก็วันนี้ก็ขอบคุณทางทีมงานท่านดรนะครับขอบคุณครับ
ครับ ก็นี่แหละครับ วันนี้ก็จะเริ่มที่ยางพาราก่อนนะครับ เดี๋ยว ประสบการณ์ในการบินโดรนมาเนี่ยอ่างมาคุยสักนิดหนึ่ง ประสบการณ์ ในการบินโดรนมา ผลผลที่ออกมาใช้เวลาหนึ่งปีเนาะยาง
ครับผมก็ ประสบการณ์การทำงานร่วมกันกับทีมงานของท่านดร Sukkasem นะครับในช่วงระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาที่เราทำมาทั่วทั่วประเทศนะครับ ผลที่ได้นะครับก็จะเป็นเรื่องของ ความชัดเจนในอันดับแรกเลย คือเราบินโดรนเนี่ยเราใช้นวัตกรรมในการบินโดรนเนี่ย หนึ่งเราลดลดเวลาในการทำงานเพราะเราต้องไปทำงานแบบไปดูแลเราไม่ได้ไปอยู่ประจำสวนนะครับ การใช้โดรนมันก็ช่วยในเรื่องของระยะเวลาหนึ่งแล้วก็ประสิทธิภาพกับ RD สองห้าหนึ่งกับโดรนเนี่ยมันมีนัยยะอยู่ในเรื่องของอากาศเดี๋ยวเราค่อยไปคุยรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ การใช้โดรนกับ RD สองห้าหนึ่งเนี่ยมีความประหยัดมากครับ หนึ่งขวดที่ ท่านประธานถืออยู่เนี่ยสามารถใช้ได้กับไร่เนี่ยโดยประมาณเจ็ดสิบไร่โดยประมาณนะครับ บวกลบได้นะครับนิดหน่อยนะครับ ซึ่ง เห็นผลชัดเจนด้วยนะครับ ก็ในเรื่องของยางพาราเองที่ผมได้ไปดูแลมาไม่ว่าจะเป็นสวนของท่านกรหรือว่าสวนของ เกษตรกรท่านอื่น